สวัสดีนะคะ วันนี้ BeeBie ก็อยู่กันที่ ร้านส้มตำสามเหลี่ยมนะคะ เป็นร้านส้มตำนะคะ ที่อยู่ในซอยหลืบของซอยทรายทองค่ะ <laughs> จ้า วันนี้หนูจะมาซื้อตับหวานแล้วก็ ข้าวเหนียว เหมือนเดิม ตับหวานไม่ต้องใส่กระเทียมดองนะคะ ค่ะ หนูขออนุญาตถ่ายได้ไหมจ๊ะ จะสัมภาษณ์แล้วก็เดี๋ยวไปลงในช่อง YouTube <laughs> นะคะ โอเคค่ะ มาสัมภาษณ์มาตามในรายการ <laughs> นะคะ นะคะ นี่ก็มีแคบหมู แคบหมูมีอะไรด้วยนะคะ
ไม่รู้ว่า
หั่นใหญ่เลย
ไม่รู้ว่าใส่ไม่ใส่ผักอะไรบ้าง
ที่นี่เมนูเด็ดมีอะไรบ้างจ๊ะ ส้มตำ
เด็ดทุกอย่าง
เด็ดทุกอย่าง นะคะ เด็ดทุกอย่าง นะคะ ก็มาตามนี้นะคะ เพื่อนๆก็เด็ดทุกอย่างเลยนะคะ เป็นร้านส้มตำที่อยู่ในซอยข้างในลึกเลยเนาะ แต่ก็แบบคนก็มากันเยอะนะคะ หนูเห็นในรีวิวเห็นอะไรแบบเนี้ย แล้วก็รวมถึงรายการที่แบบมาถ่าย <laughs> นะคะ แม่ค้าก็ตำนัวเลย นะคะ แซ่บๆนะคะ อุ้ยอะไรอ่ะ อันนี้ก็ จริงๆรับรองเลยนะ เด็ดทุกอย่างหนูก็มากินประจำ ไปอันนี้ตับหวานเรา
ใส่หอมปกตินะ
ใส่ปกติจ้ะ
นี่คือตับหวานนะจ๊ะ
ตับหวานเนาะ
ใช่
กินกับข้าวเหนียวจิ้มแล้วก็แซ่บๆฮะ จ้ามาอยู่ตรงนี้ <laughs> จ้า หาอะไรกินก่อน ขายดีเนาะทุกวันนี้ ขายดีเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ขายดีจ้า
ขายดีเนาะ
ขายได้ทุกวัน
ขายได้ทุกวัน เปิดวันไหนบ้างคะ ปิดวันไหนบอกได้ไหมคะ
ปิดวันอังคารจ้า
ปิดวันอังคาร
ทุกวันอังคาร
ทุกวันอังคารเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูได้เลยนะคะ ช่องหนู <laughs> โอเค นี่เห็นไหม ทำน่ากินมากเลยอ่ะ นะคะ
แต่หม้อไม่สวยนะคะ หม้อดำนะคะ
โอ้ยไม่เป็นไรค่ะสวยไม่สวยไม่เป็นไรแต่รสชาติอร่อย <laughs> แซ่บๆนะป้าเนาะ
แซ่บๆค่ะเรียบร้อย
แซ่บๆค่ะเรียบร้อย
ตักแล้วค่ะ
ตักแล้วนะคะโอเค มาประมาณนี้ โอเคค่ะเพื่อนๆ มากันได้นะคะร้านส้มตำสามเหลี่ยมเนาะนั่งรถไฟฟ้าสายสีชมพูมาเนาะ แล้วก็นั่งมอเตอร์ไซค์มาต่อที่ซอยทรายทองวิลเลจ18นะคะ นี่ร้านส้มตำที่อยู่ในซอยนี้ คลิปก่อนหน้านู้นก็เคยไปถ่ายไก่ทอดมานะคะไก่ทอด10 บาทนะคะอยู่ตรงนู้นเลยนะคะที่เราเคยไปถ่ายกันมาแล้วนะคะ แล้วก็มีโดนัทกุ้งร้านพี่เฟิร์นก็อยู่ตรงนู้น นะคะ โอเคขอบคุณมากนะคะค่ะขอบคุณค่ะนี่ตามนี้นะ
เห็นพี่แจ็คไป
จ้าค่ะ ตามนี้นะคะ